ลิงเจ้าปัญญากับเสือจอมโอหัง นี่คือนิทานที่ให้ข้อคิดเรื่องการใช้ชีวิตและความไม่ประมาท ณ ป่าลึกอันเขียวขจี มีเสือเจ้าอำนาจนามว่า คิบะ ผู้เป็นเจ้าแห่งป่าด้วยพลัง และความดุดันของมันไม่มีสัตว์ตัวใดกล้าต่อกรเสือคิบะเชื่อว่าตัวเองแข็งแกร่งที่สุด ไม่มีใครล้มมันได้ วันหนึ่งคิบะเดินอวดโฉมอยู่กลางป่าจนได้พบกับลิงน้อย ซารุ ผู้มีไหวพริบและความฉลาด เฮ้ เจ้าลิงตัวจ้อย เจ้าคิดว่าใครคือราชาแห่งป่านี้ เสือคำราม ซารุยิ้มและตอบด้วยน้ำเสียงเรียบๆ ก็แน่นอนว่าท่านคือราชาแห่งพละกำลัง แต่พลังอย่างเดียวไม่ได้ทำให้ใครเป็นผู้อยู่รอดได้เสมอไปหรอกนะ คิบะหัวเราะลั่นไร้สาระ ข้ามีพละกำลังมากกว่าใครในป่านี้ ข้าไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ซารุสายหน้าก่อนจะพูดขึ้นว่า เช่นนั้นข้าขอท้าท่านหากท่านสามารถจับข้าได้ข้าจะยอมรับว่าท่านเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในทุกด้าน คิบะยิ้มเยาะเรื่องง่ายๆเช่นนี้น่าหรือ แล้วการแข่งขันก็เริ่มขึ้น ซารุกระโดดไปตามต้นไม้ใช้กิ่งไม้ และเถาวัลย์เป็นเส้นทางหลบหนีคิบะพยายามกระโจนคว้า แต่ทุกครั้งที่มันพุ่งไปข้างหน้าลิงน้อยกลับกระโดดหนีไปอย่างง่ายดายเสือเริ่มโมโหจึงเพิ่มความเร็วจนในที่สุด มันพุ่งเข้าไปในกับดักของพรานมนุษย์ ปังกับดักเหล็กหนากระแทกขาทั้งสองข้างของเสือคิบะมันคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวด ซารุค่อยๆเดินเข้าไปใกล้พร้อมกล่าวด้วยเสียงสงบ เห็นไหม พละกำลังที่มากมายก็ไร้ค่าหากไร้ ซึ่งสติและความรอบคอบ เสือคิบะนิ่งเงียบมันเข้าใจแล้วว่าความประมาทแม้เพียงเสี้ยววินาที สามารถนำพาหายนะมาให้ได้แม้แต่กับผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ตั้งแต่นั้นมาเสือคิบะก็เริ่มเปลี่ยนไปมันไม่เพียงแต่ใช้กำลังแต่ยังเรียนรู้ที่จะใช้สติปัญญาเพื่อหลีกเลี่ยงภัยอันตราย และนั่นทำให้มันเป็นเจ้าแห่งป่าที่แท้จริง ข้อคิดของเรื่อง พละกำลังอาจทำให้คุณชนะศัตรู แต่สติปัญญาจะทำให้คุณอยู่รอด ความประมาทเพียงเล็กน้อยอาจนำไปสู่หายนะที่ใหญ่หลวง อย่าประเมินสติปัญญาของผู้อื่นต่ำเกินไปบางครั้งสิ่งที่ดูอ่อนแอ อาจเป็นผู้ที่แข็งแกร่งกว่าก็ได้ จบ